ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกท่าน ธรรมกายในกาย กายในกายสำหรับนักปฏิบัติชั้นต้นถือเอาอวัยวะภายในเป็นกายในกาย ส่วนท่านที่ได้ จูตูปาตญาณแล้วก็ถือเอากายที่ซ้อนกายอยู่นี้เป็นกายในกาย กายในกายนั้นเป็นกายประเภท อธิสมานกาย คือดูด้วยตาเนื้อไม่เห็นต้องดูด้วยญาณจึงเห็น ตามปกติกายในกายหรือกายซ้อนกายนี้ ปรากฏตัวให้เจ้าของกายรู้อยู่เสมอในเวลาหลับ ในขณะหลับนั้นฝันว่าไปไหนทำอะไรที่อื่น จากสถานที่เรานอนอยู่ ตอนนั้น เราว่าเราไป และทำอะไรต่ออะไรอยู่ ความจริงเรานอนและ เมื่อไปก็ไปจริง จำเรื่องราวที่ไปทำได้ กายนั้นแหละที่เป็นกายซ้อนกาย หรือกายในกาย ตามที่มีอยู่ในมหาสติปัฏฐาน กายในกายนี้แบ่งออกเป็น5ชั้นคือ 1. กายอบายภูมิ มีรูปร่างลักษณะคล้ายกับคนขอทาน ที่มีแต่กาย เศร้าหมองอิดโรยหน้าตาซูบซีด ไม่ผ่องใส พวกนี้ตายแล้วไปอบายภูมิ 2. กายมนุษย์ มีรูปร่างลักษณะค่อนข้างผ่องใสเป็นมนุษย์เต็มอัตราจะต่างกัน ตรงที่ผิวพรรณสัดส่วนขาวดำ งดงามต่างกันแต่ลักษณะบอกความเป็นมนุษย์ชัดเจน พวกนี้ตายแล้วไปเกิดเป็นมนุษย์อีก 3. กายทิพย์ คือกายเทวดาชั้นกามาวจร มีลักษณะผ่องใสละเอียดอ่อน ถ้าเป็นเทพชั้นอากาศ เทวดา หรือรุกขเทวดาขึ้นไปก็จะเห็นสวมมงกุฎแพรวๆเครื่องประดับสวยสดงดงามมาก ท่านพวกนี้ตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาชั้นกามาวจรสวรรค์ 4. กายพรหม มีลักษณะคล้ายเทวดาแต่ผิวกายละเอียดกว่า ใสคล้ายแก้วมีเครื่องประดับสีทองล้วนแลดูเหลืองแพรวพราวไปหมด ตลอดจนมงกุฎที่สวมใส่ท่านพวกนี้ตายไปแล้วไปเกิดเป็นพรหม 5. กายแก้ว หรือกายธรรม ที่เรียกว่าธรรมกายก็เรียก กายของท่านประเภทนี้ เป็นกายของพระอรหันต์จะเห็นเป็นประกายพฤกษ์ทั้งองค์ ใสสะอาดยิ่งกว่ากายพรหม และเป็นประกายทั้งองค์ ท่านพวกนี้ตายแล้วไปนิพพาน การที่จะรู้กายพระอรหันต์ได้ต้องเป็นพระอรหันต์เองด้วย มิฉะนั้นจะดูท่านไม่รู้เลย ตั้งแต่ ข้อ1ถึงข้อ4นั้นกล่าวว่าท่านพวกนี้ตายแล้วไปเกิดที่นั่น นั่นหมายถึงว่า ท่านพวกนั้นไม่สร้างกรรมดีหรือกรรมชั่ว ที่มีกำลังแรงกว่าที่เห็น พวกที่ไปสร้างกรรมดีหรือกรรมชั่วที่แรงกว่าก็ย่อมไป เสวยผลตามกรรมที่ให้ผลแรงกว่า พาดูกายให้เห็นกายได้ศึกษา กายนอกมาตาเนื้อดูสู่เห็นได้ กายในกายใช้ญาณดูสู่เห็นใน เช่นฝันไปได้สุขทุกข์ ปลุกเรื่องกาย กายอบายในภูมิไว้คล้ายคนขอ กายมอซอหมองอิดโรยหิวโหยให้ ซูบซีดผอม ตรอมตรมข้อง ไม่ผ่องใด เมื่อตกตายอบายภูมิกลุ่มที่ไป กายมนุษย์นี้มีรูปร่าง ข้างผ่องผุด บริสุทธิ์มนุษย์เต็มเข้มสีให้ ผิวพรรณผ่องขาวดำงามตามส่วนไป เมื่อตกตายกลายมนุษย์สุดอีกที กายทิพย์เทเทวดากามาวจร ผ่องใสอ่อนร่อนอากาศรุกขชาติที่ สวมมงกุฎดุจแพรวพราววาวงามดี ตกตายที่มีกามาวจรไป กายพรหมผุดดุจดังแก้วแววไร้สี ละเอียดดีมีแววทองดูผ่องใส สวมมงกุฎดุจทองพราววาวแววไว ตกตายไปได้กลับเกิดกำเนิดพรหม กายแก้วท่านอรหันต์นั้นธรรมกาย สีเลื่อมพลายใสยิ่งทองต้องแสงสม สะอาดใสได้ยิ่งกว่ากายของพรหม ใสนิยมพรหมชื่นให้ กายนิพพาน 1 ถึง 4ไม่มีกรรมนำแรงให้ ดีชั่วไว้ใส่เพิ่มแรงแต่งเสริมสาร ย่อมเกิดได้ในส่วนเดิมหาเพิ่มการ ไม่ประสานงานเก่าใหม่ ให้ล่วงไป